ທັກທາຍກາບສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ເບິດຄູ່ສູ່ສູ່ຄົນຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເນາະ. ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງຂອງບ່າວຍາວ. ມາ ຫາໜ້ອຍ.
ມື້ຄືນນີ້ໄຫ້ບໍ່ຫຳ ວານນີ້?
ບໍ່.
ໄຫ້ຫຍັງ?
ອ້າຍບໍ່ຢູ່ນຳ.
ໂອ້ ແລ້ວເກົ່າລາວກໍບໍ່ໄດ້ໄຫ້ ແຕ່ບໍ່ຢູ່ນຳ.
ມື້ຄືນນີ້ເພິ່ນມານອນນຳເຮົາໄດ້ມື້ຄືນ.
ບໍ່?
ກັບມາບໍ່?
ໂດຍ.
ດີ ດີ ດີ.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ງາມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ງາມ ງາມ ງາມ. ທັກທາຍກາບສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ເບິດຄູ່ສູ່ສູ່ຄົນຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງຂອງບ່າວຍາວ Channel ອີກຄືເກົ່າເດີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມາພົບ ຮະ ມາພົບມາພໍ້ກັບຊ່ອງຂອງບ່າວຍາວ ກໍຢູ່ເຮືອນນ້ອງສາຍຟ້າອີກຄືເກົ່າເດີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ພໍດີມາຢ້ຽມມາຢາມນ້ອງຫຼ້າເພິ່ນເນາະ ຄືຊິຢູ່ຜູ້ດຽວຫງອຍເຫງົາຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຫາຫຍັງລູກ? ໄປຫາຫຍັງກັບໃຜຢູ່ຫັ້ນ?
ຫາ ຢ້ານມັນມີໄຟ.
ກັບໄຟບໍ່ມີບໍ່ຫຳ?
ຮຽບຮ້ອຍບາດນີ້.
ບໍ່ຍາວໄດ້ຫຼອກ.
ບໍ່ ລະວ່າບໍ່ມີ ລະວ່າເຫ່ຍເບິດລະ. ບໍ່ມີກາໄຟ ຕາຍຄັກບາດນີ້. ມີແຕ່ເຮັດກາໄຟຄືເພິ່ນເຮັດ ເອົາໄມ້ຖູກັນແລ້ວຊະບາດນີ້. <laughs> ສະບາຍດີຫຳ.
ສະບາຍດີ.
ໄປໃສເບິດບາດນີ້? ບໍ່ມີກາໄຟເນາະ.
ຈະປິດດູ.
ປິດບໍ່ເປັນ. ຈະໄປຖິ້ມໃສ່ກາໄຟ. ຈະບໍ່ໄດ້ໜຶ້ງເຂົ້າບໍ່?
ໜຶ້ງມື້ຄືນ ຢ້ານມັນເບິດມື້ຄືນ.
ມີຊ່າງເບິດ ມັນບໍ່ເບິດດອກ. ຄືກາໄຟເປັນແຜງຢູ່ຕະກີ້ ມັນໄປໃສເບິດ?
ເຫັນແລ້ວ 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 ເຫັນແລ້ວ.
ຮະ?
ເຫັນແລ້ວ ເຫັນແລ້ວ. ໄກ່ຕູດແລ້ວມັນ.
ໄກ່ຕູດ ຕູດຜູ້ໃດອີກລະ?
ໄກ່ຕູດໝູເຈົ້າແລ້ວ.
<laughs>
ຢູ່ໃສກັບໄຟ?
ໂອ້ ຄື ເອົ້າ
ເຫັນແລ້ວວັນນີ້.
ເຫັນແລ້ວ.
ເຫັນນີ້ ເຫັນໃນຖົງເຕັນ.
ໄຟເດ້ເປັນແຜງຢູ່ ເຮັດເຫ່ຍເບິດ. ໄປ
ໄປດັງ
ໄປໃສເບິດ ຄືບໍ່ເຫັນຈັກຄົນເນາະ ປານນັ້ນ.
เออ
เตา
นี่นี่นี่
นั่งใช่
นี่แหละ
มันแดด
บ่แดดดอกเขาเดียว
เย้
เดี๋ยวว่าสิจี้โนนี่นะ นะฮะจู้ให้แล้วว่าสิจี้โน
ขี้เถ้าได้
ฮะ
ขี้เถ้ามันมาแล้วก็มาคุ้มใส่ลูกของรถ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง จี้เอาก็ได้มันจังหอม เออพอแล้วลูกพอแล้ว โอเค โอ้ถือว่าหลายๆเติบเนาะเอิ้นซานเพิ่นกะพี่น้องเอ้ยตอนนี้ โอ้ ใกล้สิแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ก็ยังบ่แล้วโอ้ คักคักคัก ฮะ
เบิดละ
เบิดแหละ
ผ้าเลยเนาะ
ผ้าก็ได้ คุณทวีก็บ่อยู่อีกแล้วบ่ลูก ไปอย่างเดียวเนาะอาจารย์นี่เนาะ คาดว่า มีไผแน่ได้มาหามื้อนี้
มีของบ่บุญแล้วก็บ่จัน
บุญมาจัน
แล้วก็อาจารย์ลาว
จันลาว
เทตู้ที่บ่มัน
เทตูดจิบ่ เบิ่งแล้วบ่สิตูดให้
ยากมาก
ใช้บัตรที่แดดไปมายืดเลย
ฮะ แดดบ่ ยับเข้ามาอีกบ่
จะได้เลยนะปะ
ดมเนาะ เอาสภาพมา
ใส่มาใส่หูใส่ผ้ากันหิวหมูกัน
เอ๊บ
จับไปนี่เลย
เอ๊บ
จับหา
โอ้สามโต
ใส่เบิ้งเบิ้ง
พี่น้องเอ้ย
เบิ้ง
เอาน้ำเลย ชาจีนู
ปรุงไว้ก่อน
กินแล้วข้าวนะ
เอาเพื่องไปหำ
ได้ได้น้องเอ้ยมันที่ เออ ใส่ตีฮะ
หนูตัวใหญ่ ตัวใหญ่สแมว
เบา
แมวห้องก็ยังตัวน้อย
เบาไปเลย
ลงฮะ
แมวเขาก็ยังบอกว่านี่ตรงเลย
บ่ โอ้ สบายดีพี่น้องอีกรอบหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดี
หนูตัวนี้ตัวผู้อันนี้ตัวแม่
จะคือหูหำ
ตัวนี้ตัวแม่นะ
หักอยู่นอกภาพแจ้งๆงามๆมาได้หรือว่า
ตัวนี้ตัวเธอ
มันมีหำเด้
เนาะ
โดย
อันนี้ก็ตัวเธอ
หอมเนาะ
ตัวแม่นะตัวนี้
อุ้ยแต่แซ่บดี
หอมอยู่ผู้ อันนั้นเนี่ยลูก ผู้
ผู้หมักสิ
แม่นเอาไม้มาหั่นล่ะน้อย โอเคมา ผู้กินนะ ผู้กินเลยก็คิวแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
เขาอยู่น้ำ
เบิ่งมาดูเฮาสิโลก
เขาอยู่ใต้ร่มนะคิว
นี่โลกออกง่ายๆนะ อ่ะฮัมน้ำเจ้านี่ฮัมไอ้เอาถุงยางก่อน
มาเลย
กินโนกินโนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ฮอตหน้าหนูแซ่บได้ช่วงนี้
เออบัดสิเอาแท้แล้วบ่อยากออกเนาะ
มีปลาเผา
บ่
เผาแหละ
นำ
ฮะ
มีปลาเผานำ
ไผปลาหอมมาได้ไส
บอกคุณเราซื้อมาให้
ดีแท้บ่บุญเนาะบุญไส
สารวัน
บุญสารวัน
เราซื้อมา
ขาดละ
อาๆๆ
เออใครแม่มันไหม
เพิ่นเฮ็ดได้เอาเนาะตีนแห้วเนาะ
ใครแน่ ยันมันยันเหี่ยวอะไรวะ
มันจังว่าบ่มีบาดเนาะ
แม่น
มีได้บาททางหัวมันอันนี้
เออรู้อยู่ เจ้าก็ได้
คืองูเนาะ
ฮะ
คืองูเนาะ
เออไปหลอกวอลลี่แม่มือแรงอ่ะ
หนูวายพี่น้องเอ้ยเนาะ
หนูวายบ่
แม่น
หนูผูกมันเป็นอะไรน้อยบ่
แล้วพุกมันก็ตัวสีขาวๆตัวหนึ่งแบบหนึ่งอีก อันนี้มันสิตัวยาวๆเห็นบ่
เออ
พุกอันนี้หัวกระแดมแดมกว่ากันอีก
เอาไปหลอกวอลลี่พอดีวอลลี่แล้วโดด
นี่หนูบาย
แล่นเลยนี่
หือ
อันเยียงได้เฮากันนี่
หือ
มันถือแขนได้ไหมอันเยียงได้
ว่ะ
ย้าน
หางยาวเนาะนี่ หำบายด้วยอยู่นี่ โอ้ยไปหาก้านตะกี้นี่ไล่หนูจะมา ดีใจคือหยังนี่
บ้านเฮานี่หายากเนาะ
แม่น
ตกนะ
มันอยากหมดแหละ
อืม
คันมันอยู่ป่าอยู่ภูบ้านบ่แก้วสิหลาย
อืม พู้นแหละ
ซำเหนือหลายเนาะ เอาเห็นเพิ่นผักเฮ็ดหมดคนเลยอ้าย
ไปสิ บ่ไหวยอมข้อยยอมเพิ่นแหล้วตัวน่ะ
เพราะว่าเราเห็นอันหยังก็เฮ็ดแจ่วบะบ้ำขายหั้นนะ
อืมแต่นวลบ่
ฮะ
<laughs> เห็นมีแต่นวลแหล้วข้อย ไปกินกระรอกแกแล้วเอาไป
เออ
เอาเบิดคนมันเลย
แม่นแล้วผักเฮ็ด
ยอมข้อย เพิ่นเคยกินไปซั้นเราบ่เคยกิน
ผักคือสิแซ่บอยู่เห็นเรากิน
เอาหาใหม่มาให้บอลลี่ดีกว่า
หามาอ้ายแหน่
แซ่บอยู่
เผาเลยมันสินานเนาหน่อยเนาะ
มันแล้วแต่ความมักสำหรับส่วนอ้ายอ้ายว่ามักกินมักเผามัน
มันหอมเนาะ
แม่นหมู่บางคนก็ว่ามันดำดำก็ดำบัดคัก
ดำก็แซ่บติ
ดำมันดำแซ่บข้อย หั้นนะพี่น้องเอ้ย ประมาณนั้น
มีแต่เราสองคนเนาะมื้อนี้เนาะ
จั่งว่าแหล้วคือสม้อยสิมีอยู่
จักหน่อยบ่ลีมาพู้นแหละ
เอาอันนี้แหละ ไม่
บ่ดีก็ค่ำพู้มาก็ เพิ่นสิมาพี่น้องเอ้ย เพิ่นเติบ จานลาวก็มาแล้วติหำ
มาเลยเรา
มันขึ้นเหนือบ่
โดยเราไปสิปูนแล้วว่าอีก3 มื้อ 4 มื้อเดี๋ยวเราสิลงมา
โอ้แม่นบ่
โดย
ซึ่งลึงอยู่เนาะไป
อือฮึ ตื่นแต่เช้าหลายเจ็บหัวติเพิ่น
เจ้าบ่
แม่น วินๆนะ
เครื่องนี่ลูกบ่บับเราได้นี่ไง
โอ้นั่นแหละมันข้าวเดียวเด้อ
เจ้าหน้าที่บ่ได้บ่
ก็บ่แม่นว่านั้น <laughs> เออ
นี่เราอยาก
อยากใช้กินข้าวแล้วเนาะ
น่าจะกินนี่
เอ้า ชีวิตถาบรีบ่
โอ้ยบ่ดีเจ้าสิไปกินหนู
เราสิบ่กิน
กินยาก
มาแล้ว ถามเรา
แล้ว
เป่าครับเป่า
ข้อยต้องทักถามเราแม่นบ่
พอแล้ว
เออ พอแล้วบ่
พอแล้วมันจะควน
เป็นหยัง
น้ำใหม่อันนี้ ควันน้ำใหม่อันนี้นะ เกี่ยวนะไอ้ ใหม่อันนี้นะ
คอนสักหน่อยนะ
ได้ละ
เอาลูกบุญบัดนี้ ครับ ตา มาหาหน่อย
แม่มันเอาใหม่
มันขึ้นนี่หายบ่ครับวันนี้
บ่
ให้หยังอะ
อ้ายบ่อยู่นำ
โอ้แต่เก่าเราก็บ่ได้ให้ แต่บ่อยู่นำกัน
เมื่อคืนนี้เพิ่นมานอนนำเฮาได้เมื่อคืน
บ่
กลับมาบ่
โดย
ดีดีดี
เพิ่นไปลิ้นเตรียมเพิ่นก็มา
ดีดีดี
3-4 โมงเพิ่นก็มาแล้ว
อืม แม่นบ่
โดย ตีนหนู
หึ
ตีนหนูคือตีนหนูบุกเนี่ย คือทางนั้น ตีนแมวเนาะ
หนูบ้านเจ้ากล้ากินบ่
หนูยังล่ะ
หนูบ้าน
หนูน้อยๆนะ
เออ
ติ๊กกี้ดีๆก็กินอยู่
แซ่บบ่
มันก็บ่แซ่บแหล้วมันก็อยากคิ้วๆตะกี้หนูขี้ไก่ขี้หยังนะตะกี้เด้
หนูในเฮือนในซานนี่
แม่นเคยกินอยู่
เอา
อยู่เถียงไร่เถียงนาตะกี้กินเบิด
เอากินได้แต่กินเนาะทางยาแล้วบัดนี้
ยาอะไร
อืม
เอาคือยา
เอายา
ยาหยังล่ะ
มันผี
ผ้าได้ครับ
ฮะ
ผ้าดิ
จะยังผ่าเอ้าห้องน่ะ
ก็คือ
เดี๋ยวมันก็ไม่ เออเริ่มลุกอยู่นะ เออ
หางหนูคือหางลิงแหละ
หางลิง
คือยังไงดิ
ปานเคยเห็นลิง
อันนู้นนี่เพิ่นยังบ่ได้เป็นสัตว์หวงห้ามติเนาะอ้าย
ก็แม่น
หวงห้ามบ่
ยัง ก็บ่
อืม
บ้านเรายังพอได้อยู่จักได้ทางอื่น หวงได้ขายอยู่ตลาดอยู่
เนาะ คือว่าหนูบ้านเรานี่ยังอยู่เนาะ ก็พวก มั่ง
พูด
บ่แม่น
แล้วลืมพริกมันจักสั่นได้บ่ยาว
หมูป่านั่นนี่แหละแม่นเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
บ่ยาวลืมพริกหนู
หึแล้ว
มันจนไหวอยู่
ไปให้มันใหม่นั่นหมอนี่ โอ้
หานี่จนแตกท้องมัน
หึ
ท้องจนแตก สามโตวันนี้มันกินตัวหนึ่ง
สิเฮ็ดแนวใดกินนี่อ้าย
หึ ก้อย
ก้อยเนาะ
แม่น
ผู้สาวผมบ่อยู่
ใส่ส้มบ่
โอ้สมประกอบแล้ว
มะกอก
มะกอกก็ยายน้อยเอาให้เนาะ
แม่น
คักแล้ว
มะกอกก็
คือว่ายายน้อยก็ฮ้วยใจดีหลายเติบเด้เลาก็
มะกอกดิบ มะกอกดิบหรือมะกอกสุก
เอ๊ะท้องแตกแล้วตัวนี้พี่น้องเอ้ย
โอ้มันแตกใส่หน้าข้อยเดะ
แตกแล้วเอาทำเบิ่งเราว่าจี้ตัวนี้ก่อน
เบิ่งจี้ตัวหนึ่งแล้วก็มา
จี้ตัวนี้มันเที่ยวกันนี่
แต่มันปีนก็พอแล้วแหละเด็ก
มันแตกเดะออก
บ่แตกแล้ว ยันท้องหนูแตกใช่บัดนี้
มันแตกปุ้งก็เหงาเงา
ว่าดอก
เอาเบิ่งนี่นะติ ใช่บ่แนวมีแต่ว่ามันบ่แตก อยู่ไทยเพิ่นก็บ่ได้ห่วงติเพราะว่าเพิ่นเลี้ยงขายอยู่ เห็นนอน Lazada ก็มีขาย
แต่มันสิแตกเฮามันไม่ขี้ได้หนูนี่
โย่ ยังบ่มีขี้
<laughs> จะเอาไปกี่ รถมันนิ้วแห้งเกินพื้นนอนขึ้นเชย
เนาะ
ไหน
อืม
มาหยกหายมา กู
ปึ๊บขี้แตกแล้วบัดนี้
มันบอกเขาว่าว่าชุดความมาซ้ำ
หึ เว้าบ่สุดควรจะซ้ำ อิหยังเนาะ
คนเข้าตา
ไปจี้คักก่อน
คักนี่
ฮึ
คักดีเนาะ
คักคักคัก
เอ้าโพดแล้วนี่
เผาก่อนเผาก่อนเผาตัวนี้ก่อน เบิ่ง เบิ่งเอาออกบัด
ไปก่อนมาเนี่ย
เออ เบิ่งเอา
ของเจ้าน่ะสุกแล้ว
ชุกไปใช้
เจ้าก็มัน
มีเรื่องนี้อ้าย
จะสิ
โอ้งามเลย
อยู่ฝั่งไทยเพิ่นต้มอันนั้นแหละ
ต้มแล้วก็ลวกเอา
ขี้ผึ้ง
เอาต้มแล้วเราลวกเอาก็ได้
ขี้ผึ้งนี่ลอกออกเป็นแผ่นเลยอันนี้
แม่น
โผนป้อตัวนี้ มันก็ติดตัวนี้
หนูเพิ่นยังโตเป็นโลพู้น
อืม
มีแต่บ้านเราแหล้วบ่มี
หนูพุกเลย
อยากอยู่เรา
โน้ตบุ๊กนี่จะใช้แห้วกินได้
บ่ บ่ไหวก็มก
จะชิมกเอาบ่เนี่ย
บ่เด้ ยังว่าก้อยยังว่า
เอ้าจะว่าชิมก
อยู่ทางต่างประเทศบ่มีเลยเนาะ
ฮะ
อยู่เมกาอเมริกานี่
แม่น
หาบ่ได้ดอก
บ่รู้ก็สิมีกันล่ะมั้ง
แต่เพิ่นหวงห้ามเนาะกินบ่ได้บ่
บ้านเพิ่นบ่ได้แม่นบ่แม่นบ่มีการหวงห้ามเดะตามเพิ่นเว้ากันมีแต่ว่าเพิ่นสิเปิดเป็นเวลา
บ่
เปิดให้ล่า
โอ้
เปิดให้ล่าสัตว์แล้วก็ฮอดยามเพิ่นปิดเพิ่นก็ปิด
ก็แม่นแหล้วเนาะเห็นอยู่เพิ่นหมด เพิ่นล่าก็ปืนยิงกันแล้วเนาะ
แม่น
คักอยู่
ฮอดยามเพิ่นเปิดนี่เพิ่นก็เปิด
เฮ็ดนี่กับมือ
อืม
กินท้องมันก่อน
หึ
กินท้องมันสุกก่อนนะ
จังว่าข้อยก็ว่าจั่งซั้นคือเจ้าเว้าหั้นแหละ
ชั่วเอาแล้วเป็นหยังขี้มันน่ะ
โยะซั่วก็เราไปล้างก่อนเนาะ
บ่
มันเด้เห็นบ่นี่
ปิ้งนี่เนาะ
โอ้
ดิ
ฮึบ
ท้องจนแตกก่อนเลย
หึหามัน มันออกบกเด้มันกินบักบก
นี่
กินหมากกะบกบ่
เอ้ย กินหมากกะบกได้หนูนี่นะ
เออ บ้านเพิ่น อยู่ต่างประเทศนี่มีแต่กระรอกเนาะคือสิแซ่บ
เพิ่นล่ากวางผู้ใดต่างประเทศน่ะ
เออว่าแล้วก็ชิ้นกวางเนาะ
เออ
คือแซ่บ บ่เคยกินจักเทื่อแต่เกิดมา
กวางป้ายังบ่เคยเห็น
ขึ้นซิ
บ้านเรามีแต่องค์บัง คือกวางกะ
ขึ้น มันเนาะเฮ้ยเนาะ อ๋อโธ่
ชุ่ยๆอยู่
เออ
สิงโตก็ยังบ่เคยเห็นเลย
สิงโตก็บ่เคยเห็น
อยากเห็นบ่ครับ
บ่ ເຫັນຢູ່ ແຕ່ວ່າຈະ ຍັງມີໂຕໄຫຼ
ມີกี่ตัวอะไร
ເນາະ.
ເຈົ້າຄືຮູ້ບໍ່ເຄີຍເຫັນຈິງໂກ ເຫັນໃນໂທລະສັບບໍ່? ນັ່ງຄອຍທາງຢູ່ເນາະ ສາຍຟ້າ ໝູ່ບໍ່ມາຫາກໍໄດ້.
ເຫງົາຕິເພິ່ນຕິ.
ນັ່ງ ມັນນອນສລີບ.
ນອນຫຍັງ ອ້າຍມາ ອ້າຍເຫັນເຈົ້ານັ່ງຢູ່ໃນຕັ່ງ.
ນັ່ງໃສ?
ນັ່ງໃນຕັ່ງ.
ເຮົາອອກມາ ເຮົາເຫັນລົດເຈົ້າແລ້ວ ວ່າ ເຮົາຈະອອກມານັ່ງເລີຍ.
ເອີ
ໝູຈັດຕົວນີ້.
ບໍ່ອ້າຍ
ຫຶ?
ໜັງກາຕູນຕອນຍັງນ້ອຍເຈົ້າມັກໜັງຫຍັງ?
ໜັງກາຕູນ? ບໍ່ຮູ້.
ມັນບໍ່ມີເບິ່ງບໍ່?
ມັນບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍເບິ່ງກາຕູນກາຕິນຕອນນັ້ນ ແຕ່ເບິ່ງໜັງໂລດ.
ເອີ ໜູນີ້ມີນົມສອງຫົວເນາະ ຄືຄົນນີ້.
ຄືກັນແຫຼະ.
ໝາລະມີຫຼາຍຫົວແທ້ໝາ.
ບ້າ ໜູກໍຫຼາຍຫົວຢູ່ນະ.
ໃຊ່ເດ້ ໜຶ່ງຫົວ ສອງຫົວ ກາຍນະບໍ່ມີໃດ.
ນົມມັນຢູ່ພີ້ແຫຼະນ້ອງເອີຍ.
ຢູ່ພີ້.
ເອີ
ເອີ ເດ້ເນາະ ໜຶ່ງ.
ໂອ້ຍ ເນາະ ສາຍຟ້າ.
ອັນນີ້ກໍນົມເນາະນີ້ເນາະ.
ຫຶ?
ອັນນີ້ກໍນົມນີ້. ນີ້ ອັນນີ້ກໍນົມ.
ເນາະ.
ນົມນີ້ນ້ອຍ. ເມື່ອກີ້ນີ້ໜູບໍ່ຍາວກຽບຕົກຂີ້ດິນເມື່ອກີ້ນີ້.
ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ເດ້ໜູຕົກຂີ້ດິນ.
ຫາກິນຍາກ ຍາກເນາະ.
ແມ່ນ.
ຖ້າໄປເຊໂປນຄັກຢູ່. ເຊໂປນນີ້ຊິບໍ່ແພງປານນີ້ໜ້ອຍເນາະ ຫຼືວ່າແພງ?
ບໍ່ໄດ້ ຄືກັນເດ້ນ້ອງເອີຍ.
ຄືກັນ
ບໍ່ຕ່າງກັນໃດ ໂຕ 50 ຄືກັນ.
ອັນນີ້ໜູຫຼັກ 20 ໄປຍັງຫາເບິ່ງ.
ຈັ່ງວ່າຈັກເອົາມາແຕ່ໃສ.
ມາແຕ່ທ່າແຂກຫັ້ນນະ ຫຼັກ 20 ແຖວບ້ານເຮົາບໍ່ມີດອກ ບ້ານເຮົາ.
ຍາກແຫຼະບ້ານເຮົາ.
ຫາກິນເອງກໍຍັງຍາກ ເພິ່ນຍັງຊິມາຂາຍ.
ບໍ່ມີບ້ານເຮົາ ຍາກ.
ເວົ້າເຊໂນເຊບໍ່ມີນ້ຳເນາະ.
ເອີ ເຊໂນກໍບໍ່ມີນ້ຳຕິ?
ມີແຕ່ນ້ຳ.
ຫິວເຂົ້າເລີຍບາດນີ້.
ຫິວເຂົ້າແລ້ວ.
ຢາກໜູນີ້. ຫາກມີຢູ່ຂອງກິນຢູ່ບໍ່?
ຮະ?
ແຕ່ບໍ່ຢາກ ແຕ່ຢາກກິນໜູຍາວ.
สุกแล้วนี่
บ่สุกแล้วคนนั้นเนาะ มันเนาะ น้ำมันติดมือไง
ควัน
ควัน
หอม
หอม
หอมตัวขี้มันแตก
หอมตัวขี้มันแตก จักหอมเหมือนกันเนาะเจ้ากันเนาะ
ตัวหนังตัวเบิ่ง
เออ
ฮะ
ฮ้อนๆๆ
โอ้
เผาตูดให้มันไหม้ก่อน
อืม
ตัวนี้ให้ เฮาสิให้หนูกรอบเลยตัวนี้
หึ
ตัวนี้เฮาสิเฮ็ดให้หนูกรอบ
ให้มันกรอบให้หยัง
ให้มันสุกทางใน
<laughs>
เฮ้ย ขี้แตกแล้วตัวนี้ก็
ฮะ
รู้เรื่องอะไร
เอ๊บ โอ้ รู้เรื่อง โอเค พี่น้องเลยเนาะ
ของมันนี่
เพราะเราว่าย่านมันติดเหลืองนะ พี่น้องเอ้ย ส่วนมากจีโน่อยากติดเหลือง บ่าวยาวเคยโดนหลายเลยเนาะ อันนี้ก็จักสิเป็นได้ใดแล้ว เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย สาระพี่และน้องเพียงแค่นี้เนาะ อยู่มีแฮง สบายดีพี่น้องเอ้ย